กัดเฉย ดีวัน ดีวัน หมายเดียวเลย ใหญ่ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตัวใหญ่ ดีวัน ดีวันทำงาน มิดคอครับ โอ้โหเฮีย ไม้เลย ไม่คิดว่าจะกัดครับมิดคอครับ อ่า ได้เรื่องครับดีวัน โอ้โห ช็อตเมื่อกี้ช็อตกัน น่าจะไม่เห็นนะครับ เพราะตีไปทีเดียวนะครับลองตีเลาะฝั่งครับผักบุ้ง โอ้โหได้เรื่องเลยครับ สวยใสสวยครับ ดีวันดีวัน มิดคอ โอ้โหใสเป็นโลครับ ดูครับ มิดคอเลยครับนี่ครับ ดีวันครับ สีม่วงครับ มิดคอไปเลยครับผม ไม้เดียวครับเมื่อกี้นี้ตีผิวน้ำข้าง โอ้โหใสสวย เดี๋ยวปลดเหยื่อกันครับ อุ้ย ตกใจเลยครับเมื่อกี้นี้ อ๋อ ได้เรื่องเลย งับลงคอไปเลย ไหนอะ ออกยัง โอ้ย ยังไม่ออกอีกใจเย็น อืม อือหือ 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 นี่ไงครับเรียบร้อย ดีวันนะครับ จัดเต็มดีวันดีวัน Power hook พร้อมบวกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ สวยงามถ่ายรูปก่อน นี่มีผักบุ้งตรงนี้นะครับ ไม้เดียวเลยตรงนี้เอง เลาะข้างบ่อนี่ครับ งับทีเดียวอยู่เลยครับ บ่อนี้บ้างครับ โดน โดนเลย โดนจนได้ โดนจนได้ ดีวัน ตัวไม่ใหญ่นะครับ เต็มปาก ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็กนะครับ ออกมาจนได้นะครับ แต้มสองครับ ดี วัน กบยาง ดี วัน ครับ ทะลุเลย ลุยกันต่อครับ ดี วัน ครับหาแต้มสาม มีตัวเล็กครับ เดี๋ยวออกเดี๋ยวก็ต้องออกมาตีไปเรื่อยๆ เสียงเรียก ใบหลิวนะครับสองใบครับเรียก ปลาได้ดีครับ โดดเป็นไงแล้วเป็นไงแล้ว ดีวันอีกแล้วเอาจนได้ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ยขอบปากขอบปาก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ สองแต้ม ดีวันดีวันเอาจนได้นะครับ อ๋อ ไซส์สวยตัวนี้ นี่ครับอันนี้ตัวน่าจะเกือบโลอยู่ครับ สวยงามครับดีวัน ทำงาน ต้องซื้อหน่อยครับ แต้มสามครับ โอ้โหเหี้ยหลุด โอ้โหหลุดเลย อ้าว รถมาแวงนะครับวัดเบา ตัวใหญ่ซะด้วย โดดเห็นเห็นเลย โอ้โห ตัวเบลอเลย ตัวไซส์เดียวกันเลยเมื่อกี้นี้ตัวกับโลนะครับ โอ้ วัดเบา โดดเห็นเห็นครับ รถก็เสือกมาพอดี วัดเบาไปเมื่อกี้นะครับกลัวรถกระเด็นไปหารถเขาครับได้อยู่ด้านหลังพอดีเลยจังหวะ แม่ รถเขาก็จอดให้อยู่นะเมื่อกี้นี้ แต่เราก็ระแวงนะครับ ไซส์เท่าไอตัวที่สองนะครับที่ได้ ประมาณโลนึงได้ แปด แปดขีดเก้าขีด